สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่เดอะคอโยโรที่ปราปอนว่าทองคำเล่มคอนประจำที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับสถาบัน ที่ให้การปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่าราคานี่มีการขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะ สูงนะครับก็ราคาสามารถเกินตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะไปต่อได้ด้วยไปต่อก็จะไปต่อที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หกสามสอง นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เป้าหมายยังประมาณนี้อยู่นะเพราะว่าตัวราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้กับวันหยุดยาวนะก็วันปีใหม่นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องลุ้นต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันที่ <coughs> ปอนด์กันบ้างนะครับผมปอนด์จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ ดีดตัวขึ้นมานะครับดีดตัวขึ้นมาแล้วก็สามารถยืนที่ สองเจ็ดสามสามห้า นะถ้า มีโอกาสถ้าเกิดว่าราคาไปต่อได้ไปต่อที่ สองเจ็ดหกเก้าห้า แล้วก็ สองเจ็ดแปดเก้าเก้า นะครับผมแต่เกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยราคาจะเริ่มย่อลงมานะครับที่ สองหก นะครับหกห้าสอง นะครับผม มาดูที่ ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมัน ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ราคามันก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีแรงที่จะไปต่อด้วยนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยถ้ามีแรงเนี่ยจะต้องเบรกที่เจ็ดหกไปแล้วนะแต่นี่เจ็ดหกก็ยังเบรกไม่ได้นะ แล้วดูทรงแล้วอาจจะพักตัวด้วยซ้ำนะ ก็ ถ้าไม่ผ่าน นะครับถ้าไม่ผ่านเจ็ดหก นะครับราคาก็จะเลี้ยงตัว ในกรอบไปก่อนแต่ถ้าผ่านเจ็ดหกไปได้จะไปต่อได้นะประมาณนี้เลย ดูที่ Bitcoin นะ Bitcoin จะเห็นว่า <coughs> ราคานะค่อนข้างที่จะย่อลงมานะ ย่อลงมาที่ สี่ศูนย์ หกสี่ห้า นะก็ มีโอกาสที่จะหลุดลงมาได้นะถ้าเกิดว่า ราคาสามารถที่จะเลี้ยงตัวได้นะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยราคาก็จะ ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ Bitcoin นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ทั้งสามคู่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเรียนกราฟปิ้งเก็บจัมเปิลติดจัมเปิล ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ